ข้อนี้โจทย์ให้สามเหลี่ยมมุมฉากมารูปหนึ่ง แล้วก็ให้เราหาค่าที่โจทย์กำหนด ข้อนี้มีวิธีคิดดังนี้นะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทของพิทาโกรัสในการแก้ปัญหาโจทย์ได้ ซึ่งเลขชุดที่เป็นด้านประกอบทั้งสามด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยก็จะมีชุดหนึ่งก็คือ สาม สี่ ห้า แต่สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือด้าน บี ซี โจทย์ให้มายาวเท่ากับ แปด เพราะฉะนั้นจากอัตราส่วนเนี่ยอีกสองด้านที่เหลือเนี่ยก็คือ หก กับ สิบ ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้ว x บวกสาม เท่ากับ หก และ x บวกเจ็ด เท่ากับ สิบ ดังนั้นเนี่ย x ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม โจทย์ให้หาว่า สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เท่ากับเท่าใดเราก็แทน x ด้วย สาม เพราะฉะนั้น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ก็จะเท่ากับ ห้า